ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง xadv ของเรากันนะครับหลังจากที่เราทำการถ่ายน้ำมันเครื่องและเช็คระยะที่ศูนย์ไปแล้วนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเป็นเบอร์ที่เราต้องการนะฮะยี่ห้อที่เราอยากลองกันนะครับและวันนี้นะครับน้ำมันของเราในวันนี้ก็คือน้ำมันเครื่อง wurth นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองเบอร์นะฮะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ และ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับตัวนี้ Made in เยอรมนีนะฮะเดี๋ยวมาลองกันดูกันครับว่าวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ xadv เจ็ดห้าศูนย์ ทำยังไงและน้ำมันเครื่องตัวนี้เทออกมาสีอะไรเป็นยังไงบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก็ใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะฮะสำหรับ xadv เจ็ดห้าศูนย์ โฉมที่เรามีกันอยู่นะฮะมาดูนะฮะว่าสภาพน้ำมันเครื่องศูนย์ที่เราเพิ่งไปทำการเปลี่ยนถ่ายกันมานะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พุ่งออกมาเป็นสายน้ำเลยทีเดียวอันนี้วิ่งมาไม่เยอะฮะแต่น้ำมันเครื่องศูนย์ผมไม่บอกแล้วกันว่าฝาสีอะไรไหลออกมาประมาณนี้นะฮะก็ยังไม่ดำมากเท่าไหร่นะครับซึ่งจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องถ้าผ่านการใช้งานมันควรจะดำนะเพราะว่ามันต้องชะล้างคราบเขม่าต่างๆในห้องเครื่องออกมาด้วยนะครับแต่นี้ถ้าดูจากสายน้ำที่มันเทลงมาก็ยังโอเคอยู่สภาพใช้ได้นะฮะเพราะว่าเราวิ่งกันมาไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่า xadv เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นที่เรามีเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องถ้าไม่ทำการเปลี่ยน กรองจะประมาณ สามจุดสอง ลิตรนะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนถังกันหน่อย <laughs> ถังเดิมที่มีอยู่ไม่พอเมื่อน้ำมันสะเด็ดน้ำนะฮะเริ่มไม่ไหลออกมาแล้วเราก็ทำการขันโบ๊ะปิดเข้าไปนะครับขันด้วยมือนำไปก่อนนะแล้วค่อยใช้ประแจขันหนักเก็บงานอีกทีหนึ่งสำหรับโบ๊ะถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะก็ขันพอตึงๆนะครับเช่นเดิมนะฮะอ้างอิงตามคู่มือนะฮะถ้าทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยใช้น้ำมันเครื่อง
Okay.
สามจุดสอง ลิตรนะครับถ้าไม่ทำการเปลี่ยนกรองนะถ้าคุณเปลี่ยนกรองคุณก็ขยับเพิ่มขึ้นนะฮะเป็น สามจุดสี่ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้เปลี่ยนกรองเราจะเติมเข้าไปแค่ สามจุดสอง ตามคู่มือนะครับและพระเอกของเราในวันนี้นะครับน้ำมันเครื่องจาก wurth นะฮะ Made in เยอรมนีนะครับประเทศผู้ผลิตก็บริษัทเดียวกับที่เรารู้ๆกันอยู่นะฮะน้ำมันเครื่องอย่างที่แจ้งนะฮะว่าคันนี้ใช้ สามจุดสอง เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดทั้งหมดสี่ขวดเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาเทกันมาดูซิว่าสีอะไร สีเหลืองทองอลาม เหลืองอ่อนๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้ำมันเครื่องเยอรมันใช้กับรถญี่ปุ่น <laughs> อันนี้แจ้งนะครับว่าน้ำมันเครื่อง wurth เนี่ยยี่ห้อนี้ก็เป็นผู้ผลิตเดียวกับอุปกรณ์ช่างหลายๆตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดที่นิยมใช้กันนะครับรวมถึงน้ำยากันคายน็อตต่างๆนะฮะของยี่ห้อนี้ก็ได้มาตรฐานระดับสากลนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องเนี่ยนะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนกระป๋องแรกหมดไปกระป๋องที่สอง สามกระป๋องแรกเทไปเลยฮะไม่ต้องยั้งนะครับมาต่อกระป๋องที่สามนะครับ เผื่อใครที่กอมานะฮะไม่ดูช่วงต้นนะครับน้ำมันตัวนี้ผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพราะว่าที่กระป๋องเนี่ยตรงท้ายกระป๋องก็จะเขียนอยู่ว่า Made in Germany นะฮะกระป๋องที่สามก็หมดไปนะครับส่วนกระป๋องสุดท้ายนะกระป๋องที่สี่เราเทให้เหลือแค่แปดร้อยนะครับอันนี้ค่อยๆเทนะเวลาเช็คระดับนะฮะเราก็วางกับพื้นก่อนแล้วเหลือประมาณแปดร้อยหรือยังอีกนิดนึงโอเคน่าจะได้แล้วมั้ง ตอนนี้เหลือ แปดร้อย แล้วเราก็ทำการปิดฝาได้เลยนะพอครบ สามจุดสอง ลิตรแล้วตามที่เราต้องการนะครับตอนดึงกรวยเติมน้ำมันเครื่องก็ระวังนิดนึงเผื่อมันจะมีน้ำมันตกค้างอยู่ในกรวยนะฮะเพราะว่ามันงอได้เนาะ เอาผ้ามาลองเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเข้าไปอันนี้เป็นฝาแต่งนะฮะมันจะปิดยากนิดนึงแต่ถ้าใครใช้ฝาเดิมของมันอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับจริงๆแล้วก็ดูเป็น guideline ได้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับในรถรุ่น xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับส่วนน้ำมันเครื่องที่เหลืออีก แปดร้อย มิลลิลิตร นะฮะหรือ ศูนย์จุดแปด ลิตรนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกับรถบ้านๆดูบ้างนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองติดตามรับชมกันดูนะฮะสำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและแน่นอนนะครับน้ำมันเครื่อง
Okay.
wurth ราคาดีนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ